ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ผม catsniize วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Elite Strike หรือเกม xshot ในมือถือนั่นเอง วันนี้ผมจะมาลองเล่นโหมดมัมมี่ดู โดยใช้ปืน M249 ฟาโรห์ นี่ ปืนนี้ผมทำกิจกรรมได้มาฟรี ปืนนี้มีความพิเศษก็คือมันจะลด การเคลื่อนที่ มันจะลด speed ของมัมมี่เวลาเรายิงมัมมี่โดนเนี่ย 5% แล้วก็มี กระสุนบวก 1% 1% นี่ 10 นัด <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลองกันเลยดีกว่า ด่านโกดังอาเดนแล้วกัน โกดังอาเดนกลางคืน Let's go เจอห้องไวมากครับทุกคน เนี่ยผมใช้ปืน M249 ฟาโรห์อย่างอ๋อใช้แล้ว Surprise อะไรเอ้า อะไรวะยังไม่ทันไรเลย <laughs> มาถึงก็กลายเป็นซอมบี้ซะ เนี่ยทุกคนเวลาพวกเรา กลายเป็นซอมบี้เราก็ต้องไปไล่ข่วนคนตัวบิดตัวงอนะ คนอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ฮัลโหล มีคนอยู่ในท่อหรือเปล่า โอ้โห เอ้ย ไม่ตามนะ ไม่ตาม โอ้คนเยอะขนาดนั้น ผมว่าไม่น่าจะไหวนะ คนนึงไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าประเด็นคือมันใช้ปืน 5 รู โอ้โห ก็จะโดนสาดกระสุนกันจนตายกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว เฮ้ย โอ้ ว่าไม่น่าจะรอด ไปหาคนที่อื่นกันดีกว่า บนสะพานไง บนสะพานน่าจะมีแน่ๆแหละ มีคนเดียวด้วย มาสิ เฮ้ย กระโดด หลบกระสุนนะทุกคน หันหลัง หันหลังจะได้ไม่โดนยิงหัว เอ้า อะไรวะ เฮ้ย เพื่อน ข่วนมัน ตัวบิดตัวงอ อันนี้ผมจะลองเปิด ยิง ไม่ยิงดิ ข่วนอัตโนมัติ นะครับ อ้าว หายไปไหนแล้วนี่ อ๋อ น่าจะเรียบร้อยไปแล้ว เหลือในท่ออีก2คนนะเพื่อน ไปดูดิ มันตายหรือยัง มันกลายเป็นมัมมี่หรือยัง ตัวบิดตัวงอ เสียงซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้ มัมมี่ เฮ้ย คนชนะ ดูซิว่าตานี้ ผมจะได้เป็นมัมมี่หรือเป็นคน หยิบมีดขึ้นมาก่อนเพื่อความวิ่งไวผมจะเข้าไปในท่อนะทุกคนในท่อมันยิงง่ายดี <laughs> แต่ว่า แน่นอนไม่ใช่ผมคนเดียวแน่ๆที่คิดเหมือนกันว่ามาในท่อ เราอยู่ห่างๆคนอื่นไว้ดีกว่า นั่นไง ก็ไหนไหนมาดิมาดิ ยิงสโล ถอยยิงถอยเอ้า โอ้ย เอาเสียงใครนะผมปิด ลำโพงก่อนโอเค เดี๋ยวดีๆก็มีคนด่ากัน <laughs> มันชอบมีคนด่ากันในเกม ไม่ดีเลย เพื่อนนำดิแทง บึกบึน บึกบึนถึกทน มีไหมน่ะ มี ไปเลยเพื่อนหันหลังไง หันหลัง โอ้ยไม่รอดดู slow motion ตายแบบ slow motion ก็มา ไปวิ่ง เหลืออีก3คนเองอ่ะในท่อ1คนนะเพื่อนอุ้ยตรงนั้นไง1คน เร็วไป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 เร็ว โอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวมั้ง ใช้5รูอยู่งั้นโอเคหายไปแล้ววิ่งวิ่ง มาแล้ว เยี่ย ตามซะ ขวนตัวบิดตรงอ เนี่ยครับทุกคน พอมีมนุษย์เหลือ2คนอีก2คนสุดท้ายก็จะกลายเป็นฮีโร่นะครับทุกคน ฮีโร่ก็จะมีอาวุธ ปืนยิงระเบิดแล้วก็อาวุธ ดาบตีระยะประชิด เราต้องระวังมันตีแรงมาก แล้วถ้าเราตายเราก็จะไม่สามารถเกิดใหม่ได้ ครับ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์อยู่นั้นหน้าฮีโร่ครับ1คนอยู่บนสะพาน น่าจะไม่ง่าย เฮ้ยหลบ เล่นเชิงเล่นเชิงนี่ ทีเดียวตายน่าจะเลือดโลนะเนี่ยเราเนี่ย ไปต่อ ผมว่า ตอนนี้จะไม่มี ใครมาเป็นซอมบี้มัมมี่มาเป็นซอมบี้หรอวะมาเป็นมัมมี่แล้วอยู่ใกล้ๆนะ จะได้ ใช้ M249 ฟาโร ยิงมัมมี่ดูซิว่ามันจะดีสักแค่ไหน โอ้ย มีคนเป็นครับในท่อยิงเพื่อนยิงเอาตายแล้ว เอาตายท่ายืนด้วยดี โอ้เพื่อน ปืน5รูนะ เราก็มีนะ แต่เราขอใช้ปืนนี้ ไปนั่งแคมป์นั่งแคมป์เพื่อน อย่าเข้าไปใกล้ตรงปากท่อนั้น เดี๋ยวโดนมัมมี่พุ่งใส่ตาล เนี่ยระหว่างที่พวกเรา ที่เป็นคนรออยู่ในนี้ ก็จะมีอาวุธ ล่อตาล่อใจอยู่ข้างล่างแต่ว่า ไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวตาย อยู่บนนี้ละกันในท่อเหงา เฮ้ยมีเพื่อนมาเพื่อนมาเร็ว เสริมกำลัง ปืนอะไรโอ้ปืน นั้น ปืนลูกกระสุนน้อยนะเพื่อน จะรอดอ่ะ โอเคไม่เป็นไรมีจำนวนคนเยอะ รวมกันเราอยู่เพื่อน ไหนมัมมี่อยู่ไหน มาสิ ปาระเบิดไปก่อนทุกคนล่อ ยิงล่อได้ยิงล่อ ยิงเพื่อนยิงเรียกมัมมี่ดิ ยิงเรียกมัน โอ้ย เฮ้ยนี่ไงทุกคนโอ้ยอ้าวชิบหายละ เอาตัวบิดตัวงอโอ้ยมันไอตัวนี้มันบินได้ครับทุกคน ต้องระวังให้ดีๆ เวลาอยู่ที่สูงมันบินได้แต่มันไม่บินสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ คนอยู่ไหนอีกคนหนึ่ง อยู่บนสะพานอีกแล้วไปเร็วเพื่อน ไปลุมถึง ตัวบิดตัวงอ อีก30วิ มันใช้ดาบทุกคน ใช้ดาบก็ ลุมได้ ดาบหรือไม้เบสบอลนะเอ้าอ๋อก็ว่าทำไมมันไม่ตีไม่ได้กดอัตโนมัตินี่เองโถ่เอ้ย เอาหน้าหงายสวยเพื่อน เป็นมัมมี่ก็สามารถเต้นได้นะ เต้นเพิ่มเลือดเยอะมาก ไปต่อ ตอนนี้ผมว่าจะ แอบในท่ออีกดีหรือเปล่าวะเนี่ยรู้สึกว่าแอบในท่อนี่ มันจะอันตรายกว่าอยู่ข้างนอกเป็นพิเศษนะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ห่างสิ อยู่ห่างไอ้นี่เป็นแน่ แม่คนนี้เป็นแน่เลยครับทุกคนมันติดตาม ติดสอยห้อยตามผมเนี่ย ใช่ไหม ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไรโอเคดี ไม่เป็น โอ้เพื่อน แต่งตัวดูดีนะ looking good looking good นะ looking good เฮ้ยเพื่อน ถอยไปไหนก็ดีนะ เฮ้ยมีคนมาเสริมแล้วเพื่อนถอยไปแล้ว เนี่ยมันได้ยิน โอเคมาแคมป์กัน โอ้คนนี้5รูอีกแล้วทุกคนโอ้ บอกเลยว่าซอมบี้มาไม่รอดแน่ซอมบี้หรือว่ามัมมี่ ไหนอยู่ไหน ปาระเบิดล่อ ไฟนะโห ไม่มี ประมาทไม่ได้ครับทุกคน เฮ้ย นายเฮ้ยไม่ใช่เธอชื่ออะไรอ่ะ ชื่อ อาชูล่าเหรอเฮ้ยใครปาควันนะเนี่ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นแล้วทุกคน ควันมันจะทำให้ เวลามีศัตรูอยู่ข้างในควันเราจะไม่สามารถยิงได้นะครับอันนี้ไม่ดีเลย ไม่ดีสำหรับเรา มัน มันก็ดีมีประโยชน์ อีกแบบไม่พูดอะไรวะไม่พูดละ โอ้โหวัน ตานี้ไม่มันเลยครับไม่มีมัมมี่เลยไม่มีมัมมี่ใหม่ให้ยิงเลย เฮ้ยมาแล้วยิงเพื่อน ยิงหัว อาชูล่าเก็บหมดจริง เฮ้ยมาอีกแล้ว เอาหมุนแตกอาชูล่าอีกแล้ว โอเค เติมกระสุนครับเพื่อความเพียบพร้อม มีเพื่อนมาเสริมอีกแล้วนะ มาเร็วเพื่อน มัมมี่3ตัวเองจริงๆเราลงไปล่ากันก็ได้เลยนะครับทุกคน มัมมี่3ตัวไม่เยอะเท่าไหร่ จะลงไปล่ามันบ้าๆบินๆก็จะมันกว่าเยอะ เอาระเบิดอัดท่อ โดนไหมเพื่อน โหอันนี้มันอะไรเนี่ย5เล่มเป็นผู้หญิงกันหมดเลย โอ้ย ตอนนี้ไม่มีซอมบี้มาให้ยิงไอ้มัมมี่ไม่ใช่ซอมบี้ไปต่อว่า คราวนี้ผมว่าจะไม่ไปซ่อนในท่อแล้วทุกคน มันโกงกันไปเดี๋ยวมัมมี่มาไม่ได้ไม่มีมัมมี่ให้ยิงกันพอดี เราออกมาอยู่ข้างนอกกันดีกว่า บนสะพาน เฮ้ยนั่นเพื่อนยิงอย่าเข้าไปใกล้มันมันระเบิด ยิงครับยิงลอยยิงลอยยิงเสย เอาจริงปืนนี้นี่สู้ปืน5รูไม่ได้เลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราใช้สโลว์มัมมี่ได้ 5% เลย เฮ้ยมันบิน ยิง เพื่อนยิงชิบหายแล้วเหลือผมคนเดียวบนสะพาน ตัวล่องหนยิงไม่โดนแล้วทุกคน อู้ โถ่เอ้ย ตานี้นี่โชคร้ายโชคร้ายกลายเป็นมัมมี่ เยอะมาก พอเป็นคนก็ไม่ได้ยิงมัมมี่เลยอะไรเนี่ย โอ้โห น่า ไปขึ้นไป ไปล่ามัน กระโดดใส่เลยเพื่อน เป็นตัวล่องหน เต้นครับ เต้นเพิ่มเลือดก่อน จริงๆมันจะมีเสียงเพลงครับ แต่ผมปิดเอาไว้ มันรู้สึกแปลกๆอย่างนั้นไม่รู้เวลาเปิด เอาเรียบร้อย ตายหมด นะครับ ฮีโร่อยู่นู้น ฟันหลังมัน เฮ้ย อย่าเข้าไปใกล้นะ เข้าไปใกล้ได้แต่ว่าอย่าโดนตี เพราะมันตีแรงมาก เรียบร้อย สวย ผ่านไปแล้ว จบ ตานี้ ไม่ค่อยได้ยิงมัมมี่สักเท่าไหร่เลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่ก็ได้ คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะทุก ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับ บาย